งานเดียวกันนี่แหละแต่ทำไมล่ะในเมื่อ ในเมื่อพี่สาวของของสามีตัวเองก็ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่ไปทำงานกับพี่สาวของสามีถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออทีนี้เราเปิดไพ่ได้ไพ่สองเหรียญเลเวอร์สี่เหรียญแล้วก็ราชาดาบนะคะการอ่านโยงไพ่เนี่ย พอเป็นไพ่สองเหรียญเนี่ยเออคนคนนี้เขาก็จะเหมือนมีความรู้สึก คือลังเลใจในการที่จะไปร่วมงานคำว่า lover มันก็ไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวมันแปลว่าหุ้นส่วนการร่วมมือการเข้าร่วมนะคะเพราะฉะนั้นเขาลังเลในการที่จะเข้าไปร่วมงานกับคน
ค่ะ
lover คือคนใกล้ชิด คนที่รู้จักกันหรือที่เป็นเครือญาติกันใช่ไหมเขาเริ่มลังเลแล้วเพราะว่าอะไร
ค่ะ
สี่เหรียญเนี่ยเวลาเขาอยากจะแสดงออกอะไรเนี่ยเขาจะไม่กล้าเขาจะเกรงใจนะมันจะเกิดความ
ค่ะ
ยับยั้งชั่งใจในบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูดหมายเลขสองคือคำพูดด้วยไงอยากจะพูดอยากมี action การแสดงออกหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะไม่กล้าเลย อืมทั้งทั้งที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยในความคิดใช่ไหมสองเหรียญเนี่ย
ค่ะ
มันแปลว่าความคิดการแสดงออกอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเกรงใจมันก็จะมีการปิดกั้นตัวเขาเองหรือการยับยั้งชั่งใจที่อาจารย์พูดไปเพราะนั้นสี่เหรียญเนี่ยมันจึงกลายเป็นการบล็อกตัวเองในการที่อยากทำอะไรกลายเป็นไม่กล้าอึดอัดนะเห็นไหมจะมีความรู้สึกอึดอัดมีมีความรู้สึกเกรงใจมีความรู้สึกไม่กล้าแสดงออกไม่อะไรเพราะว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ
ราชาดาบ ก็กังวลในเรื่องของความขัดแย้ง กังวลว่าเออตัวเองจะไปทำแล้วทำให้
ค่ะ
เอ่อคนที่มีอำนาจผู้บริหารระดับสูงคือหัวหน้าเจ้านายคนนี้ที่เป็นพี่ถึงแม้มันจะเป็นราชาดาบแต่เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม ก็จะมองว่าน้องคนนี้ก็จะกลัวบารมีเกรงใจแล้วก็เกรงว่าจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์กระทบก็คือสองเหรียญเนี่ยกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่าง
ค่ะใช่ค่ะ อืม
เอ่อคนรักกับ พี่สาวถึงมันจะเป็นราชาดาบก็ตามมันก็ต้องแปลว่าเป็นพี่นะฮะไม่ต้อง
ค่ะ
คือเราจะไม่ก็ไม่เป็นเป็นผู้ชายมันไม่เกี่ยวมันคือ มันคือเรื่องของความสัมพันธ์นะคือผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่อยากให้มันกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่าง สามีตัวเองกับพี่สาวของสามีอย่างเงี้ยแล้วตัวเองไปเป็นประเด็นอาจจะทำอะไรผิดพลาด
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยกลายเป็นว่าอู้ถ้าจะไปทำงานแบบรู้สึกเกรงใจรู้สึกอึดอัด ไม่มี power ในการแสดงออกอยากคิดอยากทำอะไรด้วยตัวเขาเองเพราะเขาน่าจะเป็นคน ราชาดาบว่าเป็นตัวเขาด้วยเขาก็น่าจะเป็นคนที่กล้าสู้กล้าลุยกล้าทำแต่พอเงี้ยมันมันเป็นการไป ปิดกั้นการแสดงออกของเขาอำนาจของเขาอ่ะเขาก็เลย
ค่ะ
ขอไม่ไปดีกว่าไม่อยาก ไม่อยากเป็นประเด็นไม่อยากเป็นปัญหาแค่นั้นเองอาจารย์มอง
ค่
เนี่ย
ค่ะ
โอเคไหมเนี่ยเราก็จะพูดอย่างนี้แหละ มันพูดได้เยอะนะยังพูดเป็นราชาดาบเป็นตัวผู้หญิงคนนี้ด้วยว่าเขาเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนลุยเป็นคนทำงานเก่งถูกไหมเขาเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ใช่ ใช่อยู่นะคะ อืม แต่หนูก็ไม่ได้รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเท่าที่เห็นบุคลิกเขาภายนอก เขาเป็นคนกล้าแสดงออก แล้วก็ เอ่อ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือความหมายราชาดาบ
เป็นคนมั่นใจในระดับ
ราชาดาบเป็นตัวเขาเขาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาแปลไพ่นะคะ
ใช่
แปลทั้งสี่ใบวนไปวนมาได้เลยว่าเป็นความคิดของเขาราชาดาบเป็นพี่เป็นพี่สาวของสามีไม่ได้มองว่าเป็นผู้ชายนะคะ
ค่ะ
ต้องมองเป็นสถานะ
ค่ะ
เออเป็นคนมีอิทธิพลมีความอำนาจเหนือ
ค่ะ แต่นิสัยนี่คือใช่เลยเป็นแบบ
ใช่แล้วก็ยังเป็นนิสัยของของผู้หญิงคนนี้ด้วยของ
เป็นแบบ ค่ะ ค่ะ
พี่แฟนด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะมีนิสัยที่แบบ
อาค่ะ
อืม บางครั้งอ่ะคือคนคนนี้อะนะคะเขาเคยมีทั้งส่วนที่รู้จักเก็บ เก็บอาการหรือ ปิดบังเหมือนกันในสิ่งที่มันไม่ควรเขาก็น่าจะ มีนิสัยดีในระดับหนึ่งนะอาจารย์ว่ารู้จัก balance รู้จัก ไม่ไปปะทะกับใครแต่ถ้าอะไรที่มันเหลืออดจริงๆอ่ะเขาก็ฟันไม่ยั้งเหมือนกันแต่ถ้าอะไรที่จะมีผลกระทบแล้วเสียหายไม่มากเสียหายมากๆต่อตัวเขาเองหรือ
ใช่ค่ะ
ต่อตัวคนอื่น เขาก็ไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่จะต้อง รักษาความถูกต้องอาจารย์ว่าเขากล้าลุย
ใช่ ๆ คือเขาแบบ คือถ้า ถ้าเขาขึ้นปุ๊บ เอางี้แล้วกัน ใช้คำว่าขึ้น
เออ
<chuckles> ถ้าเขาขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็ ก็ ก็มีปัญหา เพราะว่าอย่าง แต่ก่อนน่ะค่ะ เมื่อหลายปีก่อนน่ะ เขาก็ไม่สามารถมาบ้านนี้ได้เลย เรื่องมีลูกติด
อืม
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากให้ลูกชายเขามา อ่า ประมาณนี้ แต่งงานหรือใช้ชีวิตกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถูกถูกถูกกีดกันใช่ไหมถูกกีดกัน
ใช่ ๆ แล้วก็ ก็ แต่ก็ ก็จะ ผู้หญิงก็ไม่ยอม ก็จะแต่ง ก็ ก็ ก็แต่ง สุดท้ายก็อยู่บ้านเนี้ยได้แป๊บเดียวทะเลาะกัน
อืม
ก็เลยต้องออกไปอยู่ที่อื่นกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะ
ก็เธอก็แรงอยู่ไง <laughs> เธอ
ใช่พอฟังอาจารย์บอกว่า อ๋อ มี ถ้าเปรียบเป็นตัวตนของเขา อะ เนี่ยถือดาบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็คงแบบกระโชะอยู่เหมือนกัน
อืม
<chuckles> ก็
อืม
อดีตน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย แต่ปัจจุบันก็คงลงมาเยอะแล้วด้วยอายุ ที่เยอะขึ้น
ใช่ เยอะแต่ว่าก็ก็ก็ยังมีอยู่นะเพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งข้างบน
<chuckles>
แต่เธอก็ก็พยายาม
ค่ะ
balance แหละเพราะมันเป็นสองเหรียญปรับอารมณ์ปรับเลเวอร์เธอเธอก็ยังแคร์แคร์คนรักแคร์คนอื่นอยู่พยายามเก็บอาการถ้าไม่เหลืออดจริงๆเธอก็จะนิ่งมากกว่าอืมก็น่าจะแปลอย่างนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
สรุปนี้ก็คือประมาณนี้เนาะ
ค่ะ